วันนี้เราจะมาทำ Rick Roll เต้นใน Command Prompt กันครับ คลิกไปที่ Type Here to Search แล้วพิมพ์ว่า CMD แล้วกด Command Prompt แล้วก็พิมพ์ตามนี้ครับ แล้วก็กด Enter
We're no strangers.